สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปริศนา ศรีไชยพลนะคะ รหัสนิสิต 68040024 สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ เนื่องจากกิจกรรมต่อไปนี้ไม่สามารถอธิบายรายละเอียดในขณะที่ทำได้ ดิฉันจึงขออนุญาตอธิบายรายละเอียดในลักษณะการบรรยาย แต่ก่อนจะไปอธิบายรายละเอียดนั้น ขออนุญาตพาไปดูลักษณะกิจกรรมก่อนนะคะ
หมดใจใช่ไหม ฉันไม่ต้องถามเธอก็ได้ ก็เพราะเธอนั้นทำให้ฉันเห็นทางการกระทำ เธอไม่เคยพูดว่าไม่รัก เบื่อและเซ็งฉันเลยสักคำ แต่อาการของเธอที่ทำบอกดังเหลือเกิน คนหมดใจรักให้ตายก็ไปอยู่ดี ร้องไห้นอนตายอยู่ตรงนี้ เธอก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจ
กิจกรรมนันทนาการนั้นมีหลายประการเลยค่ะ และในคลิปข้างต้นนะคะ เป็นกิจกรรมที่ดิฉันได้ไปร้องเพลงคาราโอเกะในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นค่ะ เป็นคลิปที่ดิฉันได้ไปร้องเพลงกับเพื่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์ เป็นการร้องเพลงเพื่อผ่อนคลายความเครียด และยังให้ความสนุกสนานในเวลาว่าง สามารถทำได้ทุกเมื่อ เมื่อเราว่างจากการเรียน การทำงาน การเล่นดนตรี หรือการร้องเพลงนะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมนันทนาการทั้งสิ้น ดังนั้นกิจกรรมข้างต้นจึงจัดอยู่ในนันทนาการประเภท music หรือดนตรีและการร้องเพลงค่ะ เป็นกิจกรรมนันทนาการที่ให้ความบันเทิง ดนตรีนะคะ เป็นภาษาสากลที่ทุกชาติ ทุกภาษาสามารถเข้าใจได้เหมือนกัน และในแต่ละชาติแต่ละท้องถิ่นจะมีเพลงพื้นบ้านเป็นของตนเองค่ะ การร้องเพลงนะคะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตหลายประการ เช่น ส่งเสริมระบบทางเดินหายใจและระบบหัวใจ ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล เพิ่มความสุขและสร้างความผ่อนคลาย ช่วยพัฒนาทักษะภาษาและการเข้าสังคม และยังกระตุ้นการทำงานของสมองและเสริมสร้างความจำค่ะ